แหลม ชื่อแหลม
เย็นเมื่อไหร่ตัวบอกเขาเลย ฮะ
ครับ ห้า สามเก้า
แย่สมน้ำหน้า ว่าด่าจะบางเกียว ใจกันดี ตั้งตะกร้อก็ตั้งไม่ได้ แพ้แพ้ให้กำลังใจกัน ตั้งอะไรก็ไม่ เอาก็ดึงไปพุทธบูชาหรือเปล่าดึงบูชามาสุดหรือเปล่า การใหญ่หรือเปล่า ให้ดึงให้หมดหมดเป็นหมื่นนะ
ครับมาชมคู่เอกวันนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งประทายต่อ สามแต้มนะครับฝั่งนี้เป็นตะกร้อบอลนะครับบอลสายหลอนนะครับเจ้าบอลสายหลอนนะครับ ครับหนึ่งประทายต่อสามแต้มเสือแปรข้ามฟรีนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ บอลสายหลอนวันนี้อยากซ้อมครับ เตะฝั่งละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับถือว่าชิง ชิง สองพัน นะครับ ผู้บ่าวลีโอเข้าสนามทางไหนนะไก่แจ้เข้า เอาง่ายๆนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ เอาที่เข้าง่ายสุดนะครับปากซอยเพชรเกษม หกแปดนะครับเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับตั้งปากซอยนะครับเข้ามาเลยครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ ถนนเพชรเกษมหกแปดนะครับเข้ามาเลยครับเข้ามาตามถนนเรื่อยๆครับไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับขี่มาชนสนามเลยครับ ตามถนนเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับบังคับมาเลยครับตามถนนนะครับ ชนสนามเลยครับอยู่ขวามือครับชนสนามเลยไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับ เพชรเกษมหกแปดนะครับเข้ามาตามถนน ฉีด เข้ามาเรื่อยๆเจอสนามเลยครับ ถ้าเข้าสายหนึ่งอาจจะงงนะครับ ถ้าเข้าสายหนึ่งก็เข้ามา สายหนึ่งนะครับเพชรเกษมเข้ามาเลยครับสายหนึ่งเข้ามาแล้วก็ ข้ามสะพานที่สองนะครับ
ไล่เทียบนี้เนี่ย
เลี้ยวเข้ามา ตรงบ้านตะเกียงดาวนะครับซอยเข้ามาครับตามซอยนะครับเข้ามาแต่อาจจะงงหน่อยนะครับถ้าเคย
ซอยเก้าซอยเก้า
ถ้าไม่เคยเข้ามานะครับ ครับหนึ่งประทายครับตีลูกนี้ลงนะครับหนึ่งประทายพื้นเป็นต่อเยอะนะครับหนึ่งประทาย หรือว่าหนึ่งโคราชพื้นเป็นต่อเยอะเจ้าบอลนั้นพื้นยังไม่ถึงหนึ่งประทายแต่ว่า ต่อสามแต้มบอล บอก ต้องลองครับสามแต้มครับ เสิร์ฟมาครับบอลนั้นเอาครับบอลปาดง่ายๆนะครับ
เฮ้ยถ้าถ้าเกิดคอมเมนต์ไม่ดีนี่นั่นนี่นะถ้าลงอ่ะถ้าลงอ่ะเออ
เวยอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวผมเออ
เวยกลางเฟซเลยดี
แต่ก็
ไปเลยเฟซอยากให้ลุงบล็อกไปเลย
แต่ก็มีแต่
ตายลงหัวกุด
นี่ไง เอาไหมอีกไหม
ทละ
เอาไหม
คนบอกว่า
เอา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 
เย็ดเค
แบบนี้ก็เตะกันได้หรือได้ครับมีตังเตะได้หมดครับ
เบียร์เล็กก็ไม่
บอลถ้าถ้าตะกร้อเขามีตังเขาสามารถเตะได้ทุกคนครับ
คู่คู่ต่อไปเสกสรรนะ
ใครก็เตะได้ครับถ้ามีตังครับ
คู่ต่อไป
สู้ไม่ได้ก็เตะได้ครับเพราะว่าเขาตังเขาเองครับ เขาอยากซ้อมครับเขาเตะได้หมดครับขอให้มีเงินครับเตะได้หมด ไม่กินนะ ติดฟันเอาเสียวัดทำไมทำไมมายืนบัง อยากออกกล้องเหรอ
ก็ไม่อยากออก
อะ
ไม่อยากเป็นข่าว
เขาถามว่าแบบนี้ก็เตะกันได้เหรอเตะได้หมดครับผมตอบตรงๆเพราะว่าเขามีเงินนะครับเขาเตะได้หมดเห็นกระบี่ไหมครับ
บอลบอลพี่เล็กเรียก
กระบี่พี่ชัยเชียงกงเขาเตะได้หมดครับแกมีเงินแกเตะหมดเตะลีไทยแกเตะขั้นต่ำห้าพันหนึ่งหมื่น
หมดแล้วหมดแล้ว เหนื่อยแล้ววันนี้ สู้ไม่ไหว
เตะได้หมดนะครับถ้าคนมีตังค์ครับเตะเหลี่ยมไหนเตะได้หมดครับ
ตักก็ถ้าผมมีตังค์นะผมเดียว
ถ้าคนไม่มีตังค์เตะไม่ได้ครับเตะไม่ได้ครับลงไปเตะไม่ได้ครับไม่มีตังค์ครับเตะไม่ได้เลยครับ เพราะว่าไม่มีตังค์เดิมพันเตะไม่ได้ครับผมบอกเตะไม่ได้เหลี่ยมไหนก็เตะไม่ได้ครับ
แล้วใครใส่ม่วงในในคอมเมนต์ใครใส่ม่วง
สายง่วงน่าจะเป็นเทพนะครับ อ้าว
เฮ้ย
เรื่องจริงอะ
เฮ้ย
ในสนามนี้นะต้องดูลองใส่กล้องมาดูหน่อยดิว่าใครครอบง่วงที่สุดในในสนาม
ง่วงก็น่าจะเป็นเทพนะครับนี่ครับ
นะ ดูลองให้คอมเมนต์มาดิ
เหลี่ยมที่จบไปยืนคู่กับหลวงพี่ป้าง
ล้มไม่ล้มครับขอคอมเมนต์หน่อยครับ
เสียพันเจ็ดครับ
มันมองยากครับเพราะว่าหลวงพี่ป้างก็ไม่ไว้ใจเทพเทพก็ไม่ไว้ใจ ง่วงง่วงอยู่ด้วยกันครับสายง่วงครับเทพโยบอกเปิดตาขาง่วง
แล้วในสนามตอนนี้ใครง่วงใครชอบง่วงมากที่สุดครับคุณใส่ให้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 ผู้ชมดูดิ
น่าจะเป็นเทพนะครับ
คนไหนชอบง่วงครับดูครับ
เทพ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 เบอร์หนึ่ง
เทปแน่นอนเหรอ
เอฟ ซี เยอะครับมาเตะแป๊บเดียวสี่ร้อยกว่าคนน่ะ
อืม
เทพติดตามเยอะครับ เอฟ ซี ติดตามเยอะ เทพโยเตะแป๊บเดียวครับขนาดไลฟ์สดตอนสกอร์ที่ที่หกนะ สกอร์แค่หกครึ่งทางเองนะครับสกอร์ไปที่หก หกต่อเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ครับ
ง่วงแน่นอนไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบครับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานนะ
ก็เนี่ยไม่ได้ไม่ได้จ้าจ้าไม่ได้จ้าจ้า
อะไร
ตะกร้อผมน่ะไม่มีง่วงหรอกครับศักดิ์ศรีค้ำคออยู่
อะไร อ่า ศักดิ์ศรีค้ำคอ คู่ต่อไปน่าจะเป็นเสกสรรนะครับ ถูกสุดเตะกี่บาทครับ ก็หนึ่งพันนะครับพัชรพล หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับค่ากรรมการก็สองร้อยนะครับ เหลี่ยมไหนก็เตะได้นะครับเพราะว่า เป็น เหลี่ยมที่เขาเขาลงเงินเองนะครับไม่ใช่ขานอกลงให้นะครับอย่างแอดมินที่แพ้นะครับแอดมินก็เตะแค่ แค่เซตละหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับเพราะตอนนี้แอดมินก็ยังตังเหลือหวยเงินเงินหวยเยอะอยู่หลายหมื่นอยู่ก็เลยเล่นแค่แค่สนุกครับ
ไม่ถูกเหรอ ไอ้มันถูกหวยกันแน่วันนี้
วันนี้โดนครับโดนไปหมื่นสองครับ
แดก
แต้มแปดต่อสี่
โดนกินไปหมื่นสอง งวดก่อนซื้อหมดหมื่นหกครับ แต่ก็ยังได้บวกอยู่แต่งวดนี้โดนครับงวดหน้าสงสัยหมดแล้วครับไม่มีเล่นแล้วครับเลิกแล้วครับ
ลอตเตอรี่เป็นเจ๊ แล้ว
เตะได้ครับเตะได้หมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับปล่อยลงครับไม่มีตังก็เตะไม่ได้ครับถ้ามีตังเตะได้ทุกเหลี่ยม
เอาไหนไก่แจ้บอกว่าให้ปาเกียวไปช่วยเซตสองอ่ะสองโปรโมชั่น
ไม่ต้องช่วยแล้วปาเจียวไม่ต้องเข้าไปช่วยหรอกผมยกไม่ได้แพ้ลงไปก็แพ้
เต็ม ให้ปาเกียวตั้งให้ไก่แจ้ได้ไหมอ่ะ
วรวุฒิ ชักทายเจ๊กชาตรีครับแชร์แล้วครับขอบคุณนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นเสกสรรนะครับใครเป็น เอฟ ซี ก็ห้ามพลาดครับนี่ครับ น่าจะยืนคู่กับ อ้วน บางเลนนะครับนี่ครับคู่ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งนอนนะครับดู ฝีเท้าของเสกสรรทับทองนะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับ วอร์มอยู่นะครับ โอเคครับนี่ครับเจ้าบอลครับจะแก้หรือเปล่า เก้าต่อเท่าไหร่ครับ ผมมองไม่ชัด เดี๋ยวฟังกรรมการขานก่อน ฝั่งนู้นเป็นหนึ่งประทายหรือว่าหนึ่งโคราชต่อสามแต้มเกมสิบสาม อ่าครับหนึ่งประทายเซฟมาตรงนี้เจ้าบอลครับบอลเหงื่อยังไม่ออกครับทันหรือเปล่าครับ ไม่ทันนะครับ บอลนี่ถือว่าดีนะครับชนะปีศาจนะครับ แต่ว่า ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ นะครับหนึ่งประทายเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหออก โอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ ผมอยากจะหัดเสิร์ฟแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้หัดนะครับมันหัดยังไงก็ไม่เก่งนะครับ อ๋อเสกน่าจะปะทะปีศาจนะครับเสกสรรนะครับ เตะลูก ออกครับ
เจ็ดสิบสามนะเจ็ดสิบสามนะ สิบต่อห้า
เหลี่ยมนี้หนึ่งประทายไม่ได้ต่อเยอะนะครับ เพราะว่าลูกทำ
อันนี้โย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 รอรอแปดร้อย
ลูกทำไม่ได้ต่อเจ้าบอลเยอะนะครับผมบอกก่อนเหลี่ยมนี้เจ้าบอลก็บางวันก็ดูครับมีลูกเสิร์ฟเอาครับหยอดแล้วครับหยอดแล้วครับเห็นหมดครับแอดมิน
ไม่ไม่ คนนี้สายง่วงไหมครับคนนี้ยืนอยู่
ง่วงครับเปิดสาขาง่วง
ใช่ครับคนนี้
เปิดสาขาง่วงเลย
นายหันหน้าเลยครับ เทพโยครับเทพโยครับเทพโยครับ คนนี้ครับคือสายง่วงครับ
เทป
ไอ้โน้ตแบกให้กี่บาทไม่รู้เมื่อกี้น่ะ
เมื่อวานง่วงเมื่อวานง่วง
ไอ้โน้ต
เมื่อวานง่วงครับใครง่วงครับ
ง่วง
คนไหนง่วงผมหน่อย
เทพเทพ
วันไหนครับ
เมื่อวาน
เตะใครครับ
ผมไม่บอกไม่บอก
แต่ชุดตั้งแต่ชุดแต่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกง่วง
ล้มอะครับ
ง่วง
ง่วงไหมครับ
ง่วงไม่ต้องบอกออกเตะใคร
ใครครับคนไหนที่ถามจริงครับ
นะ
คนนี้ครับ
นั่งกินข้าวกับแอดมินคุยกันแล้ว
อ๋อครับ
ดึงไปลงพุทธบูชา
มีหลักฐานไหมคุณไปปราบปราม
มีดิ มีดิเปิดไลน์ไลน์แม็กเซตแม็กแซดทางแซดเขาเรียกอะไร
คุณมีหลักฐาน
เออเอา <laughs> คุยกันหลังคุยกันหลังไมค์ก็ได้จะคุมออกเสียงง่วงไม่ได้ เดี๋ยววัดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทพโยต่อคู่ไหนคืออะไรวะ ก็ง่วงไปแล้วจะไปต่ออะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุยไม่ได้ออกเสียงง่วงไม่ได้เทพเทพไปไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เอาโอเคโอเคโอเค
ใครก็ต้องถึงจะง่วงไม่ง่วงก็เอฟซีเยอะ
ตอนนี้ทรงผมก็ไปหมดแล้วครับแอดมุงแอดมินครับหัวเปียกครับ แพ้ไปสองเซต เอาเกี่ยวครับนี่แหละครับเจ้าบอลสายหลอนเตะเต็มรอบเกี่ยวได้ครับหนึ่งประทายเตะเต็มรอบบอลสายหลอนเกี่ยวนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับสามแต้มเตะให้บอลบอกไม่เป็นไรครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับเตะหมด เพราะว่ามีตังครับถ้าไม่มีตังก็ไม่กล้าเตะนะครับบอกก่อนครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยก็เงินนะครับ คู่นี้ชิงที่ สองพัน บาทนะครับค่ากรรมการก็ สองร้อยนะครับชิง สองพันสองร้อย นะครับ กรรมการสองร้อยครับ ค่าไฟค่าสนาม ถือว่า เอาครับยังไงครับหนึ่งประทายลูกนี้ปาดออก หนึ่งประทายเหลือเหลือหนึ่งประทายต่อสามแต้มเตะไหม หนึ่งประทาย
แต้มเข้าไปเลยกับเสื้อแดงตอนนั้นจีบให้หน่อยเสิร์ฟเตะตะก้อนนะเขาเก่งเสิร์ฟฟรี
เหรอโอ้นี่ครับเห็นไหมครับ เหลือยังสู้ได้นะครับเหลือบอกไม่กลัวนะครับ ใครบอกว่าตะกร้อตะกร้อเตะได้ไงมันไม่ใช่นะครับตะกร้อมัน บอลนี้ถือว่าดีนะครับบอลนี่ผัดกันแพ้ชนะนะครับกับปีศาจ
กินเต้จุฬานั่นน่ะบอล
กินเต้จุฬาได้ครับ เตะเตะเท่าไหร่ครับกินครับมันต้องดูราคานะครับ ต้องดูราคา
น้ำพุลิตรสองขวด
สวัสดีอ้าวพี่เล็กคาราบาวมาแล้วครับอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงพี่เล็กคาราบาว อ่ะพี่เล็กพี่เล็กร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิวันนี้วันนี้แอดมินหัวเปียกไปสองสองสองเซตแล้ว เดี๋ยว
ไม่มีอารมณ์ที่จะร้องเพลงครับตอนนี้
เหรอ เป็นไรได้ยินข่าวว่าหัวเปียกกันเหรอ อะ
ยังยังไม่ชนะใครไม่
เหรอเหมือนกันกับแอดมินเลยไม่เคยชนะใครเลยเหมือนกันเลยเตะเตะเซตละพันร้อยไม่เคยชนะเตะเยอะอย่าไปเตะเพราะว่าร่างกายเราไม่ดี
ไปเจอแต่
เราก็เตะราคาซ้อม
เนี่ย
จับขานอกก็จะเกินพัน
ก็ลุงโจไปเลือกกับใครก็ได้เราก็สู้กับเขา
ทักทายรัฐ
ดีกว่า
สภานะครับ
เอากินไปเลย
ชัยยะ อะไรชัยยะริบูลนะครับ
ครับนายครับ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 นาย
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับคู่ต่อไปเสกสรรนะครับ เอาครับลูกเสิร์ฟหนึ่งประทายครับลูกนี้ครับโอ้โห
ของสูงหน่อยป่ะ
เขายอมแล้วแต่ว่า
อ๋อไอ้ไอ้วุฒิดิลำลำหน่อยขาวน่ะ
เอาครับลูกเสิร์ฟครับจ่อขาขวาครับโอ้โหบอลสายหลอนเอาไม่อยู่
คู่กับบังก็ได้
เจ็ดต่อสิบสองนะครับไปเรียนเธอเธอเรียน เอาครับบอลสายหลอนครับสายหลอนจริงหรือเปล่าครับ เตะเสร็จนี่ต้องไปตรวจเยี่ยวนะครับผ่านหรือเปล่าครับ สายหลอน
เอาเอาวันวัน เข้าเสริมมาเกมอะไร เอาเสริมให้มันเกมที่ล่ะตัวคนเห็นมันเกมนะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนพี่ การข้ามแต่ละเท้าพี่ว่าข้ามปีก็ติ อ้าวก็พี่ว่าข้ามปี
เอาครับ หนึ่งประทายครับลูกเขียวมรณะ
ใช่เหรอ เปลี่ยนล้อมาใหม่เหรอ
แบงค์แบงค์จะมีจ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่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  รอบแบบ
ตามมาจะมีจ่ายว่าเปิดโต๊ะเองนะทุกวันนี้ ใช่เหรอแก้เปิดโต๊ะเอง โอ้ ไม่รู้เหรอพัฒนาแล้ว
เดี๋ยวคุณบอลนี่คู่เราจะได้
แล้วเปิดโต๊ะเองนะไม่รู้เหรอเย็ดเช่
เดี๋ยวบอกเลยหาไลฟ์สดเลยเอาไหม
ไม่ได้ไปแล้ว สิบเก้าดูอยู่ ยังไงครับเอาครับคู่ต่อไปเป็นเสกสรรนะครับประทับปีศาจเหลี่ยมไหนเดี๋ยวชมนะครับ เอาครับล็อกเก้าครับ เอาครับ ฝั่งเจ้าบอลขอแต้มเดียวนะครับ เจ้าหนึ่งขอกี่แต้มครับสามแต้มหรือเปล่า สามแต้มขอสามแต้มตีเสมอนะครับ เจ้าบอลขอแต้มเดียวเกมนะครับสิบสองต่อสิบเก้าอะไรอะไรเหลือเอาไม่เกมร้อยหนึ่งไม่เกมนะ
วันนี้ต้องเกมนะ
ฮะ
วันนี้ต้องเกม
วันนี้ไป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 เตะไปครับไปไกลไปไปอารมณ์ไม่ดีเสียเงินวันนี้เสียเงิน สองพัน กว่าแล้วปาดตรงนี้เออสามพันครับเจียวครับลูกนี้ครับจบครับจบข่าวครับ เรียบร้อยครับเจียวได้ครับนี่คือบอลสายหลอนนะครับ หนึ่งมาท้ายขอแก้ ขั้นขั้นขั้นได้ขั้นได้ ขั้นได้ ไอ้บอลบอล ไม่ไม่ เออต่อได้ต่อได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ให้เขาลงก่อน เออ ให้เขาแก้ไม่เป็นไรพักก่อนเออไม่เป็นไรพักก่อนเออ โอเคครับเดี๋ยวพักขอแก้เลยนะครับเดี๋ยวพักก่อนขั้นก่อนเพราะว่าเขาวอร์มรอนะครับเขาวอร์มรอ
ต่อร้ายปวดวะ ต่อร้ายปวด
ก็บอกชนะไอ้เหลือออกคนละเซตแต่ก็เวทเราไม่ได้ว่าเป็นต่อเขา
ใช่ผมยังแพ้ไอ้เหลือ
เขา หนึ่งก็ก็ได้แค่นี้เอาเหลี่ยมนี้หนึ่งไม่ต้องต่อแต้มเสิร์ฟแฟร์นี่หนึ่งเออเหลือเตะเลยไม่ใช่พูดถึงพูดถึงเดทเนี่ย
ก็ต่อตอนนี้นะ
เหลือไม่ต้องต่อแต้มเลยแต่เสิร์ฟแฟร์นะ เหลือเตะให้เออ
อันนี้ ไก่แต้กูเอมาแล้ว
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ